สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ ซึ่งวันนี้เอ่อเราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นที่มีคนถามเข้ามาพอสมควรเลยว่า อยู่บนไททั่นมันหาปล้นง่ายหรือเปล่านะคะเอ่อชีวิตอยู่บนไททั่นเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้จันต้องบอกไว้ก่อนว่าจันไม่ได้ต้องการจะมาบอกว่าเออจันเก่งที่มาไททั่นได้นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า จันมาไททั่นด้วยความงกล้วนๆเลยนะ ก็ เอ่อปล้นไปเรื่อยๆไม่ได้ล่าถ้วยนะคะ แต่ว่ามันก็ เอ่อบังเอิญขึ้นมาเองนะ แล้วก็พอมันขึ้นมาแล้ว จันก็ปล้นต่อไปเรื่อยๆ คือไม่ได้สนใจว่าถ้วยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะหรือน้อยนะคะ ก็เป็นการอยู่ด้วย เอ่อด้วยความงกล้วนๆเช่นกันนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครคิดว่าขึ้นมาไททั่นไม่ใช่เรื่อง ยากสำหรับคุณนะ คุณทราบอยู่แล้วว่าเอ่อมันเป็นยังไงก็สามารถที่จะข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ อันนี้จันทำให้เฉพาะน้องๆที่ถามเข้ามาแล้วก็เอ่ออยากจะทราบจริงๆเท่านั้น ถ้าใครคิดว่าเอ่อทราบอยู่แล้วก็ขอให้ผ่านไป โดยสวัสดิภาพนะคะ <laughs> โอเค คราวนี้เราจะมาเริ่มดูกันที่เอ่อเรื่องแรกก่อนเลยก่อนที่จะไปดูว่ามันปล้นง่ายหรือยากนะคะ จันอยากจะให้มาดูว่าการที่ขึ้นมาอยู่ไททั่นเอ่อสังเกตดูบ้านจันแบบเป็นบ้านเก้าตันแล้วนะคะ มีแค่รั้วบางส่วนที่ เอ่อยังไม่ตันนะคะ แล้วก็คิงควีนที่คุมก็เลเวลเอ่อยี่สิบห้าบวกแล้วนะคะ พูดถึงว่ามันก็ค่อนข้างแข็งแหละ ถ้าเจอบ้านเก้าด้วยกันเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงนะคะ ที่เราจะเสียสามดาว แต่ คือก่อนหน้านี้ช่วงที่ตอนอยู่เอ่อโล่แดงโล่ดำอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ค่อยเสียสามดาวเลยนะ แต่ว่าพอมาขึ้นอยู่ไททันเนี่ย การโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามดาวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ เบสิกมากๆเลยนะ <laughs> ที่ต้องโดนนะคะ เอ่อแต่ว่าดูคนที่มาบุกก่อนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านสิบเอ็ดนะคะ คิงควีนเวลตัน แม้แต่ปู่วาเดนนะคะ ก็ยังเวลตันเลยนะ เอ่อมันมีน้อยมากๆนะคะ ที่แบบเออเนี่ย อย่างถ้าเกิดว่าเขาใช้สายบกมาบุกนะคะ อย่างเงี้ย โกเลมเปก้าอะไรเงี้ย โอเค เราก็จะเสียดาวเดียวนะ หรือว่า เอ่อแม้จะเป็นบ้านสิบเอ็ด แต่ว่าถ้าเกิดคิงควีนไม่ตันนะคะ อย่างอันเนี้ยก็จะเสียแค่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่ออันนี้ ควีนตันแต่คิงไม่ตันนะคะ วาเดนตันก็เสีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ อ่ะอันนี้คือรู้สึกว่าจะเป็น บ้านบ้านเก้าที่ขึ้นใหม่ๆมั้งนะคะ ก็เสียแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แต่มันน้อยมากๆนะที่ที่เราจะเสียน้อยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเสียแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ แต่มันมีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จันอยากให้ดูคือ สังเกตดูว่าเอ่อการถูกโจมตีของจันจะโดนแค่วันละครั้งนะคะเนี่ยหนึ่งวัน สองวัน สามวัน ก็คือเรียงไปเลย สี่วันนะคะ มีอันนี้ที่โดน แบบ สี่วันเนี่ยโดนสองครั้งติดกันนะคะ นอกนั้นก็คือจะโดนแค่วันละครั้งนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามาอยู่ข้างบนตรงเนี้ย มันจะมีชิวที่เพิ่มขึ้นให้เรานะคะ ตอนนั้นที่จันขึ้นไปอยู่เป็นไททันสองขีดก็ได้ชิวเพิ่มขึ้นสามชั่วโมงนะ เวลาที่เราโดนลาบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราได้สิบหกชั่วโมงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอมาบวกกับชิวอีก เอ่อ สามชั่วโมงนะคะ ก็รวมเป็นสิบเก้าชั่วโมง แล้วเวลาที่จันปล้น จันปล้นวันหนึ่งประมาณ สามสี่ ชั่วโมง รวมๆแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็หมายความว่า ในหนึ่งวันเราก็เลยจะโดนปล้นแค่ครั้งเดียวนะ เพราะว่าจะมีช่วงที่จันออกปล้นแค่สี่ชั่วโมง นอกนั้นเป็นชิวทั้งหมดนะคะ ถึงจะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะโดนไม่เยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ โดนไม่สาหัสอ่ะ ก็สังเกตดูว่าโดนน้อยนะคะ โดนแบบ หลักแค่แสนเดียว แต่ถ้าเทียบกับเวลาที่เราไปปล้นนะคะ แต่ละรอบเราได้ประมาณ สามแสนอัพนะ แล้วก็ เอ่อ น้ำม่วง เอ่อ น้ำดำนะคะ ก็จะอยู่ในหลัก สองพัน อัพทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เวลาที่เราปล้นได้เนี่ย เราจะได้โบนัสอีกนะคะ ก็คือจะมีโบนัสลีก ถ้าเป็นของไททันสามขีดจะอยู่ที่ สองแสนแปด นะคะ เอ่อ ตอนที่ขึ้นไปอยู่ไททันสองขีดเนี่ยก็ได้ สามแสน เลยนะ คือมันก็ค่อนข้างคุ้มอยู่แล้ว เพราะว่าปล้นได้ อ่า ปล้นได้หลัก สามแสน อย่างเงี้ย เราได้โบนัสอีก สามแสน มันก็เท่ากับว่าในหนึ่งรอบเราได้ถึง หกแสน เลย อย่างอันนี้นะคะ ดูในเล้งนี้นะ ในหนึ่งชั่วโมงจันปล้น ในหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีเนี่ย จันปล้นไป ก็คือในหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละนะคะ จันปล้นไปสามครั้งนะคะ ก็ ถ้า ถ้าตีแบบตัวเลขกลมๆแบบงานหยาบนิดนึงนะ ก็ได้รอบละหกแสนใช่ไหมคะ หกสามสิบแปด ก็คือล้านแปดละ มันก็คุ้มอะ ถ้าเราจะโดนแบบวันละแค่แสนแปดอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ จันอยากจะให้ดูสูตรที่ช่วงนี้จันใช้นะคะ เพราะว่าพอขึ้นมาแถวแถวไททันเนี่ย มันจะเจอบ้านที่แบบ จัดลักษณะแบบนี้เป็นบ้านแบบเดินวนค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเขาจะพยายามปกป้องบ้านนะ เอ่อ การที่จัดบ้านแบบนี้ถ้าเกิดว่ามาทหารบกแบบประเภท เอ่อ เป็นโกเลมเปก้านะ โกเลมเปก้าเนี่ยจะเดินวนจนแบบ เดินวนจนเวียนหัวเลยนะคะ <laughs> คือบางทีก็จะโดน เอ็กซ์โว สอยแบบตายหมดก่อนนะ แล้วเมืองลักษณะแบบนี้ใช้ยักษ์ไม่ได้แน่นอนนะ ยกเว้น ยกเว้นว่าเป็นยักษ์เจ็ดนะคะ เอ่อ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ แค่ยักษ์ดำเวลหกอะไรเงี้ย มันมีโอกาสยากที่จะเก็บได้สามดาวนะ พอจันเจอเมืองที่เป็นเดินวนแบบนี้บ่อยๆนะคะ จันก็เลย เอ่อ เลี่ยงมาใช้ขวานนะ เพราะว่าบางทีใช้ จริงๆใช้โกเลมเปก้าเก็บก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะ เอ่อ เสี่ยงกว่านิดหน่อยนะคะ มันมีโอกาสเสี่ยงที่เวลาจะหมดก่อนนะ อืม เมื่อกี้จันให้ดูอันไหนจันจำไม่ได้ละ อ่ะ เมืองลักษณะแบบนี้ก็เป็นเมืองอีกแบบหนึ่งที่ช่วงนี้จันเจอค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นเมืองที่ถ้าใช้โกเลมเปก้า มีโอกาสที่จะแป๊กสูงเหมือนกัน อ๋อ จันจะบอกว่าทำไมช่วงนี้จันถึงหันมาใช้ขวาน มันมีเหตุผลสองข้อหลักๆนะคะ ข้อแรกก็คือ เอ่อ ตอนนี้จันอัพอ่างน้ำยานะคะ อ่างน้ำยาที่จะให้มันสามารถสร้าง เอ่อ น้ำยาตัวใหม่ก็คือน้ำยาโครงกระดูกนะคะ Skeleton Spell นะ พอจันอัพอ่างน้ำยาไปอ่ะ มันทำให้จันไม่สามารถที่จะสร้าง เอ่อ น้ำยาแผ่นดินไหวได้นะคะ พอไม่มีน้ำยาแผ่นดินไหวเนี่ย ไปใช้โกเลมเปก้า มันต้องไปฟันรั้วเองนานๆ บางทีมันเสียเวลาแล้วไม่ทันนะ แต่ว่าใช้ขวานเขามีความเร็วมากกว่านะคะ ดังนั้นจันก็เลย เออ โอเค ใช้ขวานละกันนะ ในช่วงที่อัพอ่างน้ำยานะคะ เอ่อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้จันเพิ่งอัพควีนนะคะ แล้วก็อันนี้ควีนเพิ่งตื่นนะ ก่อนหน้านี้มีวันฮีโร่ก็คือเป็นคิงตัวเดียวนะคะ เอ่อ จันเคยให้ดูคลิปไปแล้วแหละเนาะ เรื่องที่ใช้วันฮีโร่ก็คือคิงตัวเดียว แต่ก็สามารถเก็บสามดาวได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้สูตรขวานนะคะ เอ่อ ประเด็นที่สองที่จันเลือกใช้ขวานในช่วงนี้เนื่องจากว่า จันพูดมาหลายคลิปแล้วล่ะนะว่าช่วงนี้ขวานมันมาแรงนะคะ ดังนั้น เอ่อ จันก็เลยอยากจะฝึกซ้อมใช้ขวานเยอะๆนะคะ อันนี้นี่เป็นคนละ replay กับ <laughs> replay แรกที่ให้ดูนะคะ เป็น เป็นคนละบ้านกันนะ แต่ว่าเขาจัดบ้านเหมือนกันเลย ก็จะสังเกตว่าพอขึ้นมาโล่สูงๆเขาจะแบบ ปกป้องบ้านค่อนข้างมากนะคะ คือห่วงมากกว่าห่วงทองหรือว่าน้ำม่วงอีกนะ บางทีทองกับน้ำม่วงเนี่ยเขายอมเอาไว้นอกๆนะคะ แต่ว่าแบบจะห่วงบ้านกับน้ำดำเป็นหลักนะ ก็ เอ่อ พอเขาห่วงบ้านเนี่ยเขาจะพยายามฉีกรั้วออกห่างๆนะคะ เพื่อ เพื่อให้ทหารที่มาบุกเนี่ยเข้าไม่ถึงบ้านนะ บางที เอ่อ ตีได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะไม่ได้บ้านนะคะ ก็กลายเป็นได้ดาวเดียวก็มีเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเราใช้ฐานเซตอื่นนะคะ ก็ แต่พอมาใช้ขวานเนี่ยมันจะหมดปัญหาเรื่องนี้ไปนะ เพราะว่าขวานเขาค่อนข้างเร็วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองเดินวนอะไรก็ตาม เขาก็ ยิ่งเหมาะสำหรับเขาเลยนะ เพราะว่าถ้ารั้วไม่ซับซ้อนเนี่ยจะเหมาะกับขวานมากนะคะ ก็ เอ่อ ให้ดูเป็นไอเดียละกันนะ สำหรับคนที่บอกว่า เออ ขึ้นมาไททันมันหาปล้นยากไหมนะคะ ก็ถือว่าเป็นการตอบคำถามในจุดนั้นไปละกันนะคะ เอ่อ อันนี้เวลาที่จันออกปล้นเนี่ย เอ่อ จันจะ บางช่วงนะคะ จันจะบูทบาแลกนะคะ หนึ่งอัน แล้วก็บูทอ่างน้ำยา ก็คือจะบูทแค่สองอย่างนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้เร่งให้ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เอ่อ มัน มันปล้นได้หลายๆรอบมากขึ้นนะคะ แต่ว่ามันจะมีสิ่งหนึ่งที่ที่จะทำให้หลายๆคนหนักใจเวลาที่มาอยู่บนไททันก็คือมันกดหายากนะ บางทีแบบเป็นชั่วโมงเลยก็มี แต่อันนี้ที่จันอยากจะให้ดูก็คือว่าอันนี้จันมาปล้นช่วงเช้าๆนะคะ ตอนนี้ สิบโมงสามสิบห้านะ การปล้นช่วงเช้าๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงที่ว่าสังเกตดูว่าในหนึ่งชั่วโมงจันปล้นได้มาสามครั้งแล้ว คือมันก็เฉลี่ยเวลากดหาประมาณแค่สักสิบกว่านาทีเองนะคะ ดังนั้นถ้าเทียบไปแล้วมันก็ไม่ค่อยจะแตกต่างจากตอนที่จันอยู่ในโล่โล่แดงหรือว่าโล่ดำเท่าไหร่เนาะก็หาประมาณนี้แหละ สิบกว่านาทีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เอ่อ เราไปปล้นช่วงแบบบ่ายๆเย็นๆอะไรเงี้ยมันหาปล้นยากนะคะ แบบมันจะเป็นหน้าจอขาวๆแบบเวลากดหาเงี้ยมันจะเป็นหน้าจอขาวๆแบบเนี้ย ถ้าเป็นตอนเย็นๆนะจะนานมากเลยนะคะ แต่พอมาเป็นช่วงเช้าเนี่ยมันจะค่อนข้างหาง่ายกว่านะ ก็ เอ่อ ลองดูแล้วกันนะ ใครที่ขึ้นมาอยู่โล่สูงๆแล้วรู้สึกว่าทำไมมันปล้นยาก คือจันไม่แน่ใจว่ามัน มัน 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 มันใช่หรือเปล่าว่าปล้นเช้ามันจะหาปล้นง่ายกว่า แต่ในความรู้สึกของจันคือปล้นช่วงเช้าๆอ่ะ มันมีโอกาสที่จะกดเจอบ้านร้างนะคะ บ้านร้างนี่ก็มักจะเป็นบ้านสิบหรือบ้านสิบเอ็ดนะ ประเภทที่แบบ Inferno หมดลูกกระสุนแล้ว X-Bow หมดลูกกระสุนแล้ว อันนั้นเราก็พอจะตีไหวนะคะ หรือว่าอาจจะเจอบ้าน คือมันมีโอกาสเจอบ้านได้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ง่ายกว่าที่เราจะไปกดหาช่วงบ่ายๆหรือค่ำๆนะคะ เอ่อ หรือไม่อย่างนั้นก็ต้องปล้นดึกๆไปเลยอะ หลังสี่ทุ่มห้าทุ่มไปแล้วนะคะ หลังเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันถึงจะกดง่ายนิดนึงนะคะ ก็โอเค เอ่อ เอามาตอบคำถามเป็นไอเดียสั้นๆไว้ก่อนละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะทราบ หรือว่าอยากจะให้ฉันทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันที่ข้างใต้วิดีโอนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็ถ้าจันมีเวลาจันจะทำคลิปมาเพิ่มให้ละกัน ยังไงก็ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยละกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ